สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลินจะพาทุกคนไปกินข้าวราดแกงค่ะ ก่อนอื่นลินก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ้านไหนลินไปเยี่ยมช้าลินก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบอกว่าบ้านเราชอบกินข้าวราดแกงค่ะทุกคน เมนูวันนี้ก็คือผัดดอกกระหล่ำใส่หมูสามชั้นนั่นเองค่ะ ขอบอกว่าดอกกระหล่ำอร่อยมากๆหวานกรอบสุดๆเลยค่ะ เมนูข้าวราดแกงบ้านเราชอบกินเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกสบายนะคะ รวดเร็วทันใจหุงข้าวผัดผัดทอดทอดแล้วก็ราดแล้วก็กินเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวราดแกงกับบ้านเราเลยนะคะทุกคนผัดดอกกระหล่ำใส่หมูสามชั้น
Also der Blumenkohl, auch vom Geschmack her,
Lecker, gell?
unheimlich lecker. Mm.
เนี่ยค่ะทุกคน มากินข้าวราดแกงตะแคงจาน Nicht so scharf oder geht geht schon gell? Nur Peperoni nur. อืมผัดดอกกระหล่ำ
Mm. Muss man so essen, ja, so, so vom Geschmack her.
Lecker.
Der Biss, alles super.
อื ม
Mm. Wie frisch vom Feld.
Was hast du gegessen vorher?
Kartoffelsalat und zwei volle Pfefferbeißer, weil das Datum.
Ah. Ah. Gucken Serien.
Wer?
เท่าดอกอันกระหล่ำดอกแซ่บแซ่บพี่น้องกำลังหวาน
เอาไอยัว
Aber er hat ein
โอ้มาเป็นชามมาเหรอลูก ลูกข่อย <laughs> ลูกข่อยกินข้าวเป็นซ้ำ <laughs> แซ่บแซ่บได้ดอกกระหล่ำป้าปาว่า
อืม
ป้าปาว่าดอกกระหล่ำกำลังแลกเกอร์เลยว่าซั่นเอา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 โซเสมันได้ไหมล่ะ
เอย
แม่ลูกข่อยกินข้าวเป็นซ้ำเอาพอแล้ว
Roll doch nicht.
แป๊บนึง น่าจะไอ้โซด
โซเสโซเส
Nicht so zittern.
ยังไม่บอก
Ja, und, und nicht, der Blumenkohl ist
โอ้ย อะไรล่ะลูก
unheimlich lecker, Frau Blumenkohl. Mm.
พ่อกับแม่กินข้าวเป็นจานอันอาหาร เออกินข้าวราดแกง ลูกกินข้าวซ้ำแกงซ้ำราดแกง โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลินก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะอย่าก็อย่าลืมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับลินช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลินก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ